แอดสังเกตมานะคะทุกคนทุกๆคนที่เจอซุปเปอร์เล็กบนสังเวียนพัฒนามาไกลมากในตอนนี้ ตั้งแต่ที่นาบิลแพ้ให้ซุปเปอร์เล็กในรุ่นฟลายเวทนะคะเขาพัฒนาตัวเองมาจนตอนนี้กลายเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลและกำลังจะไปชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทกับซูเปอร์เล็กแล้วค่ะทุกคนต้องบอกว่าภายในปีกว่าๆที่ผ่านมานะเขาพัฒนามาไกลมาก อีกคนที่พัฒนามาไกลมากๆ คือก้องธรณีตั้งแต่ก้องธรณีแพ้ให้กับซุปเปอร์เล็กนะคะ เขาก็ดูพัฒนาขึ้นดูเก่งขึ้นจนตอนนี้นะคะ ได้ขยับขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลก มวยไทยฟลายเวทอันดับ 3 แล้วค่ะทุกคน แต่ที่น่าเป็นกังวลสำหรับก้องธรณีคือก่อนหน้านี้นะคะก้องธรณีเนี่ยมีปัญหาในเรื่องทำค่าน้ำซึ่งต้องถามว่าแล้วอีกนานแค่ไหนที่ก้องธรณียังจะสามารถทำน้ำหนัก ให้ผ่านแบบสบายๆแบบชิวๆในพิกัดฟลายเวทก่อนที่จะต้องขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทถ้าก้องได้ขยับขึ้นไปในแบนตัมเวทแล้วนาบิลยังอยู่ในแบนตัมเวทนะคะแอดเนี่ยก็ยังอยากเห็น2คนนี้เจอกันนะคะ เพราะตอนก้องเจอซูเปอร์เล็กเนี่ยก้องแพ้คะแนน แต่นาบิลเนี่ยแพ้น็อกอยากรู้ว่าถ้าสองคนนี้เจอกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดพาไปส่องคอมเมนต์แฟนมวยค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าอยากเห็นการแก้เกมของก้องธรณีครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก้องแข็งอยู่นะ แต่นาบิลไวกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายากไส้แตก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก้องนะขนาดโอคนทั่วโลกยังคิดเห็นมากกว่าว่าไม่ผ่าน ยังห่างนาบิลเยอะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คนว่าก้องชนะประเมินนาบิลต่ำเกินแค่การผ่านมวยก้องยังเป็นรอง คอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่านาบิลสู้ก้องไม่ได้เพราะก้องแพ้คะแนนเล็กมาแต่นาบิลแพ้น็อกเป็นมวยคนละเกรดเอามาเทียบกันไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านาบิลเป็นนักมวยที่ได้เปรียบคู่ชกคูณ 2 ประกบเจอใครก็น่าดูได้เปรียบไปยันรุ่น 70 กิโลอ่ะ เห็นลงนวมกับตะวันฉายประหลาดเดือดจัดครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสู้นาบิลไม่ได้หรอก คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านาบิลสู้ก้องไม่ได้เพราะก้องแพ้เล็กแบบคะแนนส่วนนาบิลแพ้น็อกมามวยคนละเกรดกัน คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าน้ำหนักหมัดนาบิลตอนนี้เกือบเท่าสินสมุทรรุ่นใหญ่เลยน็อกได้ทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าผมว่ากว่าก้องขึ้นไปนาบิลอาจจะไปเฟเธอร์เวทแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ากินเข่าลอยแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าก้องสู้ไม่ได้เพราะช่วงชก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านาบิลดีกว่าก้องธรณีถ้ามีโอกาสเจอกันเป็นไปได้มวยคู่นี้ที่จะเจอกัน ถ้านาบิลชนะซูเปอร์เล็กยิ่งทำให้นาบิลค่าตัวพุ่งอย่างแน่นอน อาจจะไม่ได้เจอก้องธรณีก็ได้อาจจะไปเจอตัวอื่นที่ดูดีกว่าก้องธรณีก็เป็นไปได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าชอบและเก่งทั้งสอง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าหลับคาเข่านาบิล คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าขนาดซอนหนังเหนียวยังสู้ไม่ได้เสร็จนาบิลครับ คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าน่าจะคล้ายๆกุหลาบดำโหทุกคนคอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เอาจริงๆความเห็นก็แตกพอสมควรนะคะ เพราะว่าหลายคนมองไปที่ไฟท์ที่ต่างคนต่างเจอซูเปอร์เล็ก แล้วบอกว่านาบิลเนี่ยสู้ก้องไม่ได้หรอกเพราะก้องแพ้คะแนนในขณะที่นาบิลแพ้น็อก หลายๆคนก็มองว่าก้องสู้ไม่ได้เข้าไม่ถึงตัวนาบิลแน่นอนได้กินเข่าลอยแน่ๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ต้องรอดูถ้าหากพวกเขาได้เจอกันนะคะ แล้วทุกๆคนมองว่าไงคะ ถ้าสองคนนี้เจอกันคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ